นี่จะเป็นขั้นตอนคร่าวๆนะครับ
เสริมของท่านอาจารย์กายอีกอย่างหนึ่ง ในการครั้งนี้กระผมได้เชิญมหาสังนะครับจากทักษิณาวัตรนะฮะมาร่วมพิธีเพื่อจะทำน้ำเทพมนต์สังเจ้าหน้าที่นะครับได้นำธูปนะครับไปให้ตัวแทนด้านหน้านะฮะ ไปให้ตัวแทนด้านหน้าเพื่อถือธูปไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพราหมณ์นั้นจะกล่าวนำ สาลีนัง โภชนานัง สัปปะริวารังอาคฉันตุ ปาริปุญชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทิกา พร้อมด้วย ทุกท่าน ที่ได้มาร่วม ในเชิญ ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ มาสถิตประทับ ที่วัดทุ่งเศรษฐี ในวันนี้ อ้วนขอเชิญตัวแทนประธานนะครับที่ถือธูปหางได้มาปักเครื่องสักการะไอ โรคายิกพาน ขอจงเสวย แต่ได้ร่วมบุญ จงได้รับ ผู้พิทักษ์รักษา อยู่ในวัดทุ่งเศรษฐีแห่งนี้ ข้าพเจ้า ขอร้องด้วย องค์พระพิฆเนศ องค์พระภูมิชัยมงคล เจ้า ในวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับเป็นฤกษ์ที่ดีหมอกายได้ให้ฤกษ์นี้กำหนดนี้เพราะบอกว่าเป็นฤกษ์ชูชก ชูชกเนี่ยไปขออะไรก็ได้ ไปที่ไหนก็ชูชกนะครับก็หมายความว่าผู้ที่ได้มีโอกาสมาร่วมพิธีนี้บ้าง และการที่ได้เชิญนะครับเทวรูปนะฮะรูปเคารพไอ้ไข่นี้แล้วขอพรก็ไปขอพรที่น้องไข่แต่ยังมีน้องกุมารอีกสองท่านนะฮะที่เป็นกุมารประจำสถานที่แห่งนี้เพราะฉะนั้นแนะนำครับทำบุญทำกุศลแล้วเอาโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม สา รัชังสาเสนังสะพันธุง นาโทา ราคตุ ติอริตวานเมตังสเม โอมอิติอิติกุมารคาเจดี สรังปัทวาสังวิสุทธเทเวสาสมุโพธิพยาสังเทมันตุปารสิทธิโอมพระภูมิพระธรณปะชันตุปริปุญชันตุสวายะ นามามิสิรสานาโคปัทวิยังปาริหารโกสังฆสัมปติสัพพทา สุเขนะจาอาคเนยสมิงคันทโกจมารา อาโรคเยนะสุเขนะจาภักขินาสมิงวิรุณหโกจมาราชา ลำดับต่อไปครับ ขอให้ ประเคนนะครับ เทวรูป ให้หนูเจ้าไข่นะฮะวัดเจดีย์แก่พระเดชพระคุณ ลำดับต่อไปครับขอเชิญคณะเจ้าภาพนะครับได้ขึ้นถวายจตุปัจจัยไทยธรรม
พอเดินไปนี่น้ำเท่านั้นแหละ เจิมเลยงงมาก
พระเศรษฐมงคลบพิตรซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด แล้วก็ขออำนาจ ขององค์หลวงพ่อพระประธานเลยนะ เอาตั้งใจกรวดนะปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยถามณิโส ติโย เววันจันตุสัพพาน ตรายโย สุขี ติคายโยโก ภวะอภิ
นะครับเป็นคนใต้ด้วยนะครับ แล้วก็ ไอ้ไข่ที่อัญเชิญมาในวันนี้นะครับ เป็นปัจจัยจากผมและเพื่อนๆในคณะนะครับ350 คนสูงทั้งหลายที่ตั้งอยู่ในที่นี้นะครับ ก็เป็นเพื่อนๆนะครับ หลายๆท่านนะครับ ก็ได้มาร่วมในพิธีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขั้นตอนแรกที่เราได้ทำกันเนี่ยก็คือการนะครับเป็นวันที่เขาเรียกกันว่าฤกษ์ชูชกนะครับ หรือฤกษ์แห่งการอธิษฐานขอพรนะครับ แล้วตรงกับ
ข้าแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจ้าขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดทุ่งเศรษฐีนี้
เร็วด้วยนะมันยกมือกี้ไม่ได้ตั้งตัวด้วย
โชว์พยัน
อันนี้พยันอะไรโอเค
อ๋อนี่เป็นพยัน
อันนี้คือไงในพิธีใช่ไหม
นี่คือผ้ายันที่ทำมาแล้วคุณเราบูชายังไงครับ ก็เอาไปบูชาได้เลยครับอาจจะใส่กรอบก็ได้หรือว่าพกติดตัวก็ได้นะครับ
มันต้องไหว้ด้วยอะไรยังไงคะ
เราใส่กรอบแล้วก็อธิษฐานขอตามอัธยาศัยได้เลยครับ
ตั้งตับพระเทพใช่ไหม
ใช่ครับผมจริงๆอ่ะอยากให้บน ถ้าได้แต่วันนี้เพราะว่าเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับการอธิษฐานขอ ใช่แล้ววันนี้นะผมแนะนำว่าใครที่มาทำบุญที่วัดศาสตร์เสมุงเนี่ยอยากให้มีโอกาสไป
ไก่ประทัดนะ
ประทัด
กันแล้ว
ตอนแรกผมไปที่วัดอ่ะไปถวายประทัดมานะครับ
มันต่างกันด้วยเหรอ
มันเลขครับผมทุกอันมีเลขหมดนะครับ ต่อไปอาจจะมีราคานะครับให้เก็บไว้ดีๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแจกเฉพาะสื่อมวลชนก่อนนะครับ
ตัวแทนเลยเหรอ
ตัวแทนเลยครับ
โอเคเชิญครับ นะครับ
เฉพาะสื่อมวลชนก่อนนะครับ
พิธีที่อัญเชิญไอ้ไข่หรือน้องไข่เนี่ยนะครับมาจากที่นครศรีธรรมราช
ใช่ครับ
นะครับมาอยู่ที่วัดในกรุงเทพนะที่วัดทุ่งเศรษฐีนี้ก็พอดีพี่ก๊อฟพี่นายเดชก็เพื่อนกันก็ชวนมาคิวว่างพอดีก็เลยมาครับผม
ส่วนตัวเชื่อไหมคะศรัทธาใน
ผมเป็นคนนับถือศาสนาพุทธอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องการเจริญสตินั่งสมาธิอะไรของเราก็ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย อะไรที่ดีและเป็นสิ่งที่เป็นมงคลแก่ครอบครัวผมก็เต็มที่เหมือนกัน
มีท่านอื่นเหรอคะแบบเชื่อไหมเอ่ยแบบ
ก็เชื่อค่ะก็ไหว้มานานแล้วเหมือนกันค่ะ
มีปาฏิหาริย์มี
กี่งวดแล้วครับผม
อุ้ย ไม่เคยซื้อ
ครับ ก็เท่าที่ดูที่เชิญมาก็รู้สึกว่าทุกคนมีความเชื่อกันและที่สำคัญคือคิวแต่ละคนมันก็ยุ่งอะนะแต่ว่าได้มาร่วมบุญกันโดยชาคิดเนี่ยเขาก็ยุ่งอยู่แล้วแต่พอบอกปุ๊บก็รีบตอบตกลงมาเลยครับ
มีโชคมีลาภอะไรพอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
มีไหมไม่มี
ผมเพิ่งรู้จักเนี่ยฮะก็คือ
ก็ว่าจะเริ่มครั้งนี้แหละครับมีโชคมีลาภพร้อมๆกันอย่างนั้นดีกว่านะครับ
ใช่
ใช่ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาแล้วก็มาร่วมบุญกันทุกคนนะครับครับผม
ชื่นใจไหมครับว่าประชาชนก็มา
โอ้ชื่นใจมากครับก็มาให้หลวงพ่อเนรด้วยนะครับก็มาช่วยกันครับ
นายวร
อย่างพี่คิดนะคะตั้งใจจะขออะไรเป็นพิเศษกับธุรกิจไหมคะ
ก็จริงๆก็โดยรวมครับเพราะว่าก็ขอให้กับความมั่นคงความ สำเร็จของครอบครัวเนาะใช่แต่อย่างที่บอกครับทุกครั้งก่อนที่เราจะขออะไรเราก็ควรที่จะให้เหมือนกันเราก็ควรที่จะรู้จักปฏิบัติแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีๆครับก็ตามคำสอนของพุทธศาสนานะครับ
แล้วขั้นตอนต่อจากนี้ยังไงบ้างคะจากวันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จากวันนี้แล้วเหรอครับผมว่าประชาชนน่าจะมากราบไหว้กันเยอะเพราะว่าเท่าที่ทราบคือน่าจะเป็นองค์แรกมาจากที่วัดนู้นเลยนะครับมาประดิษฐานที่นี่เองก็ให้คนประชาชนได้มากราบไหว้ก็ขอเรียนเชิญด้วยนะครับพวกเราก็มาเบิกให้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเอาโชคลาภไปฝากกันนะครับพี่แบนมาด้วยอ่ะโอเคก็มัวแต่ไปครับผม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเชิญครับพี่แมนมาสุดท้ายครับเชิญครับ
ก็ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังแบบอยู่ในกระแสที่แบบว่าโด่งดังมากๆนะสำหรับไอ้ไข่ แล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปที่นครศรีแต่ว่านำมาให้คนกรุงเทพหรือจังหวัดใกล้เคียงได้มาง่ายขึ้นนำมาประดิษฐานที่นี่ก็ถือว่าโอเคก็คิดว่าน่าจะมีคนมาสักการะเยอะ
เชื่อโชคลาภไหมคะพี่แม่
ขอแล้วแต่ยังไม่ได้
ขอเรื่องอะไรเอ่ย
ก็จะมารอแก้ที่นี่
ขอเกี่ยวกับอะไรคะพี่แม่
อุ้ยเขาไม่ให้บอกอะดิ
พี่เอมีอะไรไหม
พี่เอไหมพี่เอมีอะไรไหม
ก็ขอแล้วเหมือนกันครับ
ปรับเสียงหน่อยได้ป่ะ
ขอเมื่อกี้นี่ครับรอได้อยู่
โอเค
อะไรนะครับ
ขอเมื่อกี้
ขอเมื่อกี้ครับรอได้อยู่
โอเค
ฝากเชิญชวน
แต่พี่เชิญชวนเลย
เอาเลยก็จริงๆแล้วก็สำหรับใครนะครับที่นับถือนะครับแล้วก็นะเชื่อในเรื่องของ บุญนะครับบุญบาปต่างๆก็นะฮะนี่ก็เป็นอีกที่พึ่งทางใจหนึ่งที่คุณสามารถมาได้ตอนนี้นะครับไอ้ไข่หรือน้องไข่ก็มาแล้วนะครับอยู่ที่วัดทุ่งเศรษฐีที่กรุงเทพนี่เองก็เรียนเชิญทุกคนมาร่วมบุญกันที่นี่ครับ
ขอได้ไหว้รับ
ครับขอได้ไหว้รับขอให้ทุกคนโชคดี
ครับผมแล้วต้องให้ด้วย
ต้องให้ด้วยโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
มาเนี่ยเลข17
มาจากอะไรคะมาจาก
เป็นเลขที่เลขประจำองค์เลยนะครับของวัด สระสี่มุมออกมาเลขนี้เลยครับประเด็นสำคัญก็คือว่ามีองค์หนึ่งที่พราหมณ์เชนเนี่ยที่ประกอบพิธีนะครับเชิญมา แล้วเป็นเลขเดียวกันด้วย พอดีเลยบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
สลับไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องสลับเลยครับไม่ต้องสลับเลย
อย่างนี้ลอตเตอรี่ก็อั้นเลยดิคะ
เอางั้นตัดออกเลยช็อตนี้ตัดออกเลยไม่ได้แล้ว
พี่เกดเชื่อไหมครับเรื่องไอ้ไข่เนี่ย
ต้องบอกว่าจริงๆได้ยินชื่อเสียงของไอ้ไข่มานานมากนะครับแล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มีโอกาสได้มาร่วมพิธีบวงสรวงวันนี้ต้องบอกว่าผมในฐานะตัวแทนคณะศิษย์วัดทุ่งเศรษฐีแล้วกันครับผมก็ต้องขอบคุณครับพี่กายมากๆครับที่ได้นำพาไอ้ไข่มาสู่วัดของเรานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ทำให้ญาติโยมเนี่ยมีที่สักการะบูชาไอ้ไข่ครับผมครับ
มีความศรัทธาขนาดไหน
ของพี่กายเล่าประสบการณ์ไอ้ไข่ให้ฟัง
คือเราไปไหว้มาเนาะที่วัดเจดีย์นะครับแล้วก็วัด สระสี่มุมด้วยแล้วก็ไปอธิษฐานนั่นแหละแล้วเผอิญว่า วันสองวันเนี่ยเงินล้านมากองตรงหน้าโดยที่เราไม่ได้คาดคิดเลย
จากอะไรคะ
ได้มาจากลูกค้าอยู่ก็แบบว่าได้มา ทุกคนจ่ายมาคนละ100,000 บาท21 คน ก็เลยว่าอัญเชิญมาดีกว่าแล้วก็ร่วมกับเพื่อนๆนะครับใน Facebook เนี่ย ร่วมกันอัญเชิญมานะครับแล้วก็คนที่ได้ไปทำบุญร่วมกันมาก็มีข่าวดีเรื่องงานอะไรกันเยอะมากเพราะงั้นเราก็มาถวายเถอะแต่จริงๆไม่ได้จะมาวัดนี้นะ
ต้องบอกว่าเห็นบอกว่าเสี่ยงทาย
ด้วย
ใช่ไหมฮะ
เสี่ยงทายด้วย มันมี3วัดที่เข้าเกณฑ์นะครับแล้วก็ วัดทุ่งเศรษฐีเนี่ยเป็นวัดสุดท้ายเลยวัดที่4วัดแรกหลุดวัดที่2หลุดวัดที่3หลุดมีเหตุหลุดหมดเลยครับแล้วก็จนมาวัดที่4เสี่ยงทายก็ได้ตัวเฟโอนะเป็นสัญลักษณ์เรื่องการพยากรณ์พอดีผมเป็นหมอดูด้วยไง ก็เลยเสี่ยงทายมาเป็นรูนที่เกี่ยวกับโชคลาภความวาสนาแล้วก็เงินทอง ก็เลยต้องมาวัดนี้แล้วแหละถ้าอย่างนั้น แล้วชื่อวัดก็คือทุ่งเศรษฐีด้วย แล้วพอเอิญเลิกที่ได้ในวันนี้เป็นเลิกเกี่ยวกับการไหว้แล้วขอแล้วได้รับ มันทุกอย่างมันเป็นอะไรที่แบบว่าบังเอิญแล้วก็ลงตัวหมดเลยคนที่มาในที่เนี่ยก็คือว่าน่าจะมีโชคทุกคนนะครับ
ขอให้มีโชคทุกคนนะ
สาธุเลย
ยังไม่เคยมีโอกาสไปถึงนครเลยไม่เคยไปถึงสิชลเลยครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วนะครับและผมเองเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดนมานานแล้วเหมือนกันหลายปีแล้วเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับที่วัดทุ่งเศรษฐีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นนะครับต้องขอบคุณครับหมอกายอย่างที่บอกแล้วก็ขอบคุณสาธุชนทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมงานบุญในวันนี้ครับ
ก็เชิญชวนมา
เชิญชวนมา
อยากให้คนที่ไม่ได้มีโอกาสไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้มาไหว้ที่กรุงเทพกันง่ายๆสะดวกๆนะครับแล้วก็โชคลาภก็มาถึงกรุงเทพแล้วนะครับอยากเชิญชวนทุกคนมาขอพรกันนะครับผมขอได้ไหว้รับครับ
สาธุ
พี่เกดคนเดียวก่อน
เฮงรวยเชิญครับขอบคุณครับพี่กาย
ขอบคุณพี่กายครับ
พิเศษก่อนไหม
รื่นครับผม ก็ดียิ้มแย้มฮะแล้วก็เริ่มที่จะมีเพื่อนจำชื่อเพื่อนได้แต่พอเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่2ได้ไปแค่วันเดียวเพราะว่าพอวันอังคารเหมือนน้องจะมีไข้เพราะอากาศมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้หยุดไปเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่จันทร์หน้านี้จันทร์ที่ถึง
ก่อนเข้ามีกังวลอะไรไหมครับพี่คิด
ไม่มีครับเพราะว่าที่โรงเรียนเองก็ดูแลอย่างดีครับแล้วก็มีการจัดการในเรื่อง ความปลอดภัยนะฮะในเรื่องการดูแลน้องๆแต่ละคน
เออ
อ่าฮะ
ดีครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณแม่เขาด้วยที่ฝึกสอนให้เขาแบบว่าใส่มาส
อา ค่ะ
อยู่กับมาสกับหน้ากากได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเขา
เออ ตัวคนพ่อเป็นแม่ค่ะต้องห่างจากลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่คิด
ก็ผมว่ามาถึงจุดที่เขาก็ต้องไปรับซึมซับ ความรู้จากคุณครูแล้วเพราะว่ามาถึงจุดที่เขาเริ่มชินกับอยู่กับพ่อแม่เริ่มจากการฟังตอนที่เริ่มจนถึงจุดที่เขาแบบว่า
อืม เออ อืม
มันมีอะไรให้เขาเรียนรู้อีกไหมซึ่งตรงนั้นมันก็น่าจะต้องเป็นเรื่องของการที่ไปเรียน
ค่ะ เออ
นะฮะจากครูบาอาจารย์และเราเองก็เอาโจทย์จากครูบาอาจารย์เนี่ยมาพัฒนาต่อ
เออ อืม
กับลูกอะไรอย่างเงี้ย
มัน เราก็เตรียมใจไว้แล้วแหละ
ใช่เพราะกรอบกันอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็มีกรอบอยู่แค่นั้นนะเนาะในเรื่องรั้วบ้านของเรามันก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องแบบเปิดโลกกว้างในตามลำดับวัยของเขาครับ
เออ
แอบตัดพ้อลูกชายด้วยเนาะว่าไม่ห่วงพ่อเลยเดินเข้าโรงเรียนค่ะกลับก็
เออ
โอ้
ไม่อยากกลับ
หันกลับมาสักทียังไม่มี <laughs> แต่ว่าก็มีวันสุดท้ายวันศุกร์อะไรเงี้ยก็แบบ
เออ
มีแล้วก็คราวนี้ไปเราก็เองก็รีบไปพอปล่อยเขาเราเดินไปก่อนแล้วก็ผมเราจะรีบไปทำงานต่อไง
เออ
แล้วก็ bye bye ลูกพอ bye bye เสร็จปุ๊บหน้ามันแบบ
เออ
นิดนึงก็มี
พอเรา
บอกยังไงมันก็ต้องรักพ่อมันบ้างแหละวะ
เออ
แล้วตลอดหนึ่งอาทิตย์บ้านเรานี่เห่อมากไปตั้งแต่โรงเรียนยังไม่เปิดเลย
ก็ ใช่แต่ว่าก็ไปถึงตรงเวลาครับเพราะว่าโรงเรียนเขาก็จะเปิดประตูให้เป็นเวลา
ค่ะ
ว่ามาถึงก็ต้องมายืนรอเพราะว่าเขาจะมีแกลบเวลาให้เพียงเท่านี้แบบว่า15 นาทีที่พ่อแม่เขาไปส่งถึงหน้าห้องส่งเสร็จปุ๊บก็ออกเลยปล่อยให้เด็กคุ้นชินอยู่กับที่คุณครูกับห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม เออ มีแบบอยากจะแบบดูยืนดูที่รั้วอะไรบ้างไหมครับพี่คิด
มีคุณแม่เขาไปแอบเกาะรั้วดูอยู่วันแรกเลยก็น้ำตาซึมอะไรเงี้ย
อ่าเป็นไงบ้างคะ อ๋อเหรอ
ใช่เขาก็ภูมิใจแหละเพราะว่าเราก็มาถึงจุดนี้แบบว่ามันเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งของพ่อแม่นะ
อืม
อีก step หนึ่งของการดูแลลูกที่ต้องตื่นมาพาลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฮะมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
เออเราถามเขาไหมครับว่าแบบเราอะไรให้ฟังบ้างไปโรงเรียนแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างงี้
ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากเขาก็จะแค่บอกเล่นสี
เออ
วาดรูป color อะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มเป็นภาษาไทยปนอังกฤษนิดๆอะไรเงี้ยเพราะจริงๆอยู่ที่บ้านเราเน้นให้เขาพูดภาษาไทยมากที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นอินเตอร์อยู่แล้วเดี๋ยวยังไงภาษาเขาก็ได้
อืม อา เออ เออ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสัปดาห์แรกก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็น่าจะสนุก
เออ จะไปคิดก็เน้นเรื่องภาษาอยากให้เขาได้ภาษานี่แหละ
ก็ได้ภาษาที่สองด้วยโดยที่ยังไงก็แล้วแต่ไม่ให้
เออ
ลืมภาษาไทย
อืม
ต้องอ่านเขียนได้ต้องให้เก่งกว่าพ่อพูดง่ายๆครับผมครับ
เออ แอบมีความยากไหมพี่คิดเรื่องการเรียนภาษาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเด็กคือวัยนี้เขาจะมีความกังวลอย่างเงี้ยไหมอะ
คือโชคดีครับที่โรงเรียนที่เข้าเนี่ยให้ความสำคัญถึงจะเป็นนานาชาติก็จริงแต่ให้ความสำคัญกับภาษาไทยซึ่งแม้แต่เข้าเตรียมอนุบาลเนี่ย
ค่ะ
PN เนี่ย
อืม
2 ขวบกว่า
ค่ะ
เรียนภาษาไทยแล้ว
เออ
สอนกันอาทิตย์ละ5 คาบเลยทีเดียว
อ๋
ครับผม
เห็น
อ
ครับ
อย่างล่าสุดในไอจีพี่กิ๊กเหมือนแบบหากำลังจะหากิจกรรมเพิ่มให้ลูกเห็นเล่นเล่นเปียโน
ครับผมใช่ฮะก็ซื้อมาไว้ก่อนครับพอดีได้เปียโนที่ดีที่รุ่นพี่แนะนำมาก็
เออ อา
คว้าไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาที่เขามีความนิ่งกว่านี้ก็จะเริ่มหากิจกรรมให้เขาแบบทำที่แบบว่ากลับมาบ้านก็ยังมีความสนุกความอะไรที่แบบว่าได้เขาเรียกว่าได้สานต่อความรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
ทำ ทำ เออ ค่ะ อืม
กับถ้าโชคดีถ้ามันเป็นกิจกรรมที่เขาชอบพูดขึ้นมาถ้าไม่ชอบพ่อเรียนเอง
เอ ทำไมถึงได้เป็นเปียโนอะครับพี่กิต
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเสียโอกาสแม่จะให้เราเรียนตอนเด็กแต่ไม่ยอมเรียนและอยากมาเล่นเป็นตอนโตอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า
อ๋อ ให้ลูกสานต่อให้
ถูกต้องแล้วเราอาจจะได้เรียนไปพร้อมลูกอะไรเงี้ยครับผม
อ่า
แต่ดูเหมือนแบบน้องสนใจชอบนะใช่ไหมเห็นนั่งเล่นกัน
ครับ ครับก็หวังว่ามือเขาได้อยู่อะไรเงี้ยก็
อ่า
หวังว่าอย่างนั้นครับผม
อ่าโอเคค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
พี่กินได้สวยแน่นอน
พี่ตาขอบคุณค่ะ